สวัสดีครับ นักเรียนป .สาม ทุกคนพบกับ Aksorn ออนเลิร์นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เจอกับครูแม็กนะครับ นึกถึงกันเมื่อไหร่ปุ๊บหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลย หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ป .สาม เล่มที่ หนึ่ง ของอักษรนะครับ เราเริ่มศึกษากันไปแล้วนะครับ ในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในคาบเรียนนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆของนะครับ นักเรียนป .สาม กันเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นั่นเองครับแปลว่าเราสนใจทั้งมนุษย์และสนใจทั้งสัตว์นะครับสองอย่างเลยโอเค ในคาบเรียนนี้เนี่ยก็จะยังไม่เจาะลึกไปที่ด้านใดด้านหนึ่งนะจะมนุษย์ดีหรือสัตว์ดี แต่ว่าเรามาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเนื้อหาคร่าวๆสิ่งที่ต้องรู้เนี่ยน่าจะมีอะไรกันบ้างครับมานะฮะเริ่มต้นจากคำศัพท์กันก่อนเลยครับนี่พูดภาษาอังกฤษกันได้ด้วยนะครับ อ่า W A T E R water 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 อ่า water นะครับ water แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าน้ำนะครับแปลว่าน้ำอ่าต่อมา air นะครับก็คืออะไรเอ่ยก็คืออากาศโอ้ยมองเห็นไหมมองเห็นไหมมองไม่เห็นแต่ หายใจเข้าไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีอากาศเข้าสู่ปอดคุณแม่แต่มองไม่เห็นมันมีอยู่จริงเหรอครับมีอยู่จริงเหรออ่ะเอามือปัดดูรู้สึกไหมอ่ามือเราเนี่ยเป็นไงแหวกอากาศอันนี้ไม่ได้เหม็นตดนะครับโอเคไหมเอามือแหวกอากาศดูโอ้มีอยู่จริงๆด้วยนะครับเป่าเข้าไปลูกโป่ง ลูกโป่งเป็นไงป่องออกมาอ่ะอากาศมีอยู่จริงแม้ว่าจะมองไม่เห็นนะครับต่อมาครับ food ครับแปลว่าอะไรเอ่ยอาหารนะครับแล้วก็ grow ก็คือการเจริญเติบโตครับร่างกายกำยำล้ำเลิศเป็นไงตัวโตแข็งแรงโอเคนะครับสี่คำนี้ครับหนึ่ง สอง สาม water แปลว่าน้ำครับเก่งมาก air ก็คือ อากาศ food ก็คืออาหารนะครับ grow ก็คือการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ grow up ใช่ไหมตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาละครับทำไมต้องมารู้จักกับสี่คำนี้เพราะว่าเมื่อมนุษย์และสัตว์นะครับมีปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตนะครับทั้งมนุษย์และสัตว์ก็จะทำไมเอ่ยเจริญเติบโตนั่นเองครับและใครที่ไม่เข้าใจคำว่าปัจจัยนะครับปัจจัยก็คือสิ่งที่ต้องใช้นั่นเองครับปัจจัยคือสิ่งที่ต้องใช้สิ่งที่ต้องมีนะครับโอเคมาดูรูปหน้าแรกของเราเลยครับหน้าแรกของเรามีรูปนี้อยู่นะครับมีใครบ้างเนี่ย มีคุณแม่ แล้วก็มีคุณลูกคุณแม่น่ารักนะ นะคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับ <laughs> คุณแม่กำลังทานอาหารนี่ใช้ตะเกียบนะเนี่ยนี่คุณแม่ชาวญี่ปุ่นนะเนี่ยโอ้น่ารักเลยนะครับคุณแม่กำลังใช้ตะเกียบครับผมคีบอะไรขึ้นมานี่คือข้าวคุณแม่กินข้าวมาดูลูกบ้างครับลูกกินไหมลูกลูกกินเปลือกหอยครับลูกกินเปลือกหอย <laughs> กินไม่ได้นะกินไม่ได้คือเขากินหอยข้างในมันมีหอยอยู่กินหอยไปละเหลือแต่เปลือกนี่กำลังจะคีบเปลือกทิ้งอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปพอดีโอเคไหมอ่านะกำลังคุยกันเออเอออ่ามีความสุขนะครับอ่ามีอะไรบนโต๊ะอาหารบ้างเร็ว อ่ะที่คุณแม็กเห็นนะชัดๆเลยก็มีปลาย่างนะครับอ่านี่เป็นปลาย่างนะเป็นปลาแซลมอนย่างนะครับผมคำถามคืออะไรครับข้อนี้อ่าบอกว่าสิ่งใดในภาพที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์บ้างนะครับสิ่งใดในภาพนี้ที่มีนะครับอ่ามีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับมนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้นะครับในภาพนี้มีอะไรที่เป็นปัจจัยนะครับที่ครูแม็กเห็นชัดๆเลยนะครับคุณแม่คีบข้าวเข้าปาก คุณลูกนะครับกินหอยไปแล้วโอเคไหมนะฮะแล้วก็มีมีเนื้อปลาอยู่ด้วยเนี่ยนี่คืออะไรเอ่ยนี่คืออาหารนี่คืออาหารแปลว่าสิ่งมีชีวิตนะครับมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับทำให้เอ่ยอ่าจะต้องนะครับทานอาหารนะครับเราเนี่ยทานอาหารวันหนึ่งกี่มื้อสามมื้อใช่ไหมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับบางคนก็กินแบบว่าอ่ะสองมื้อพอสองมื้อแต่ว่ามื้อนึงแบบเยอะๆบางคนก็กินนิดกินหน่อยกินนู่นกินนี่นะครับหลายๆมื้อแล้วแต่นะครับโอเคทีนี้นอกจากมีอาหารแล้วเนี่ยนะครับในภาพนี้ใช่ เรามองไม่เห็นแต่เราต้องรู้ว่ามีนั่นก็คือจุดจุดจุดนี้คืออะไรความเป็นจริงเรามองไม่เห็นนะครับนี่คืออะไรไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นอาไม่ใช่อาม่าอาอะไรเร็วอากาศนะครับอืมหายใจเข้าไปนะฮะเวลาเราหายใจเข้าไปไหนใครใครตอบคุณแม็กได้คุณแม็กจะโอนเงินไปให้ห้าสิบบาทเลยครับเร็วเร็วเร็วคุณแม่ใช้อะไรหายใจคะหนึ่งดวงตาสองจมูกเลือกเลยครับใช้ใช้จมูกครับอ่านี่คือจมูกคุณแม่โอเคไหมนะครับจมูกคุณแม่คุณแม่ใช้จมูกหายใจเอาแก๊สอะไรครับเราเป็นมนุษย์ต้องการแก๊สอะไร ต้องการแก๊สแก๊สออกอะไรออกออกเร็วออกออกออกซิเจนนั่นเองอ่าออกซิเจนนะครับโอเคครับแล้วก็นะครับหายใจออกครับปื๊ดออกมาทางนี้นะครับเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนึกออกไหมเข้าจมูกซ้ายทะลุจมูกขวานะครับโอเคนี่ก็คืออากาศนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับมนุษย์เองก็ต้องการอะไรด้วยครับต้องการน้ำด้วยใช่ไหมโอ้ใช่ไหมเราเคยไม่กินน้ำไหมเคยนะครับบางทีแบบว่าไปเที่ยวแล้วแบบสนุกมากเลยลืมกินน้ำเราจะเริ่มเบลอๆ เริ่มเบลอๆหน้าขาดน้ำขาดน้ำนะครับต้องรีบกินน้ำกุ๊บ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 เข้าไปเลยนะครับอ่ะน้ำก็ขาดไม่ได้นะครับอาหารก็ขาดไม่ได้อากาศก็ขาดไม่ได้ถ้าเกิดเอาแค่ในรูปนี้นะครับถ้าเอาแค่ในรูปนี้เนี่ยสิ่งที่ครูแม็กเห็นก็มีแค่นะครับอากาศแล้วก็นะครับอาหารนะครับส่วนน้ำเนี่ยจริงๆก็ต้องมีใช่ไหมแต่ว่าในรูปนี้ไม่มีนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยสัตว์ต้องการอาหารในการดำรงชีวิตเหมือนมนุษย์หรือไม่อย่างไรมีกี่อย่างนะมีอากาศมีน้ำมีอาหารนี่คือมนุษย์นะมนุษย์สัตว์ต้องการเหมือนกันไหมครับทุกคนลองคิดตามครูแม็กครับว่าถ้าเราไปซื้ออ่าสุนัขมาน่ารักจังเลยน่ารักมากเลยเป็นลูกสุนัขโอ้คุณแม่ขอบคุณมากค่ะเรามาเลี้ยงตอนเป็นเด็กเป็นไงอ่ะเป็นเด็กมันน่ารักแล้วก็อยากจะยุ่งด้วยไงเฮ้เล่นทุกวันเลยน่ารักจังเลยพอโตมาเป็นไงอ่ะน้ำลายไหลละนะครับเออนะเริ่มตัวโตไม่น่ารักละเราก็เลยไม่ยุ่งกับมันละเราก็เลยเป็นไงอ่าไม่ให้อาหารอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้นะฮะไม่ให้น้ำเป็นไงอยู่ไม่ได้ก็เสียชีวิตนะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยอาจจะไม่ต้องให้เพราะว่าอยู่เฉยๆรอบๆตัวก็มีใครอยู่แล้วครับ ก็มีอากาศอยู่แล้วโอเคไหมแต่ว่าสรุปอย่างนี้ครับว่าปัจจัยที่มันต้องการก็คือน้ำอากาศแล้วก็อาหารใช่ไหมครับสัตว์นะครับสุนัขแมวนะครับต่างๆก็ต้องการเหมือนกันครับน้ำอากาศแล้วก็อาหารนั่นเองครับผมงั้นคุณแม่ขอตอบคำถามเด็กหญิงเลยนะครับว่ามีนะครับมีผลแน่ๆครับก็คือมีอาหารกับมีอากาศขอตอบคำถามของเด็กผู้ชายคนนี้ครับสัตว์เองก็ต้องการอะไรเหมือนกันต้องการปัจจัยเหมือนกับมนุษย์เลยนะครับอ่าเพราะเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับมาดูการ์ตูนดีกว่าเราชอบอ่านการ์ตูนกันตอนตึ๊ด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 ตอนการดำรงชีวิตของมนุษย์ มาครับขณะนี้เวลา เจ็ดโมง นะครับโรงเรียนเข้าเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม <laughs> เจ็ดโมงยังนั่งกินข้าวอยู่ ไก่ทอดอร่อยจังนะตาเป็นปากกาเลยเห็นไหมนะครับไก่ทอดอร่อยมากนะครับมีอาหารแล้วก็มีมีน้ำแล้วก็มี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 อากาศนะครับต่อมาครับเจ็ดโมงนะครับเหมือนกันครับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็กำลังนะครับกินข้าวผัดหมูอยู่ครับอืมข้าวผัดหมูหอมมากเลยนะครับมีข้าวผัดหมูแล้วก็ยังมีอะไรเอ่ยมีสลัดผักอยู่ด้วยนะครับอ่าต่อมาครับเจ็ดโมงตรงครับเวลาเดียวกันเลยใช่ไหมครับเด็กผู้ชายคนนี้กินอะไรเอ่ยกินโจ๊กกุ้งใส่ไข่นี่โจ๊กกุ้งใส่ไข่มีอะไรเอ่ยมีนะฮะต้นหอมมีพริกไทยมีไข่มีขิงนะครับมีกุ้งมีน้ำแล้วก็มีผลไม้เป็นส้ม แปลว่านักเรียนทั้งสามคนนี้กำลังรับประทานอาหารเช้านั่นเองครับมาเข้าเรียนกันเลยครับลุยอาหารเป็นปัจจัยหนึ่งอ่ะคุณครูมาละ อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของเรานะคะ นักเรียน แล้วเช้านี้นักเรียนได้รับประทานอาหารมากันหรือเปล่า รับประทานครับ รับประทานค่ะ รับประทานค่ะ เห็นไหมโอ้โหกินข้าวกันมาเรียบร้อยนะครับอ่าต่อกันเลยนะ คุณครูก็ถามว่าไงเอ่ยนะฮะนอกจากอาหารแล้วนะครับ นอกจากทานอาหารแล้ว ในหนึ่งวันเราต้องการสิ่งใดในการดำรงชีวิตอีกบ้างอ๋อคุณครูถามแล้วนะ คนแรกตอบครับมาเลยครับ น้ำครับผมนี่ อากาศค่ะ อ่ะหมดแล้วครับ คนนี้ตอบเหมือนเดิมก็อากาศค่ะโอ้โหแย่งตอบทำไมมาแย่งตอบเนี่ยฉันจะตอบนะฮะอ่าเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามนอกจากอาหารแล้วมีใครนะ มีน้ำครับ มีอากาศค่ะเอาไปว่าสองคนนี้ตอบพร้อมกันแล้วกันนะอ่าโอเคตอบพร้อมกันแล้วกันนะเห็นไหมเขินเลยเนี่ยนะนั่งยิ้มนะครับโอเคเอาละครับคำถามชวนตอบครับในหนึ่งวันคนเราต้องการนะครับรับประทานอาหาร คนเราต้องรับประทานอาหาร ดื่มน้ำและหายใจเพื่อนำอากาศเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนเพื่อนคิดว่าอันนี้เพื่อนเรานะครับเนี่ยหากเราขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะครับมีอยู่สามอย่างนะฮะขาดไปปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะครับมันจะไปส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราหรือไม่อย่างไรงั้นเริ่มต้นจากอาหารก่อนเลยครับกินข้าวเช้ามา ข้าวกลางวันไม่กิน ข้าวเย็นไม่กินนะฮะข้าวเช้าอีกวันหนึ่งก็ไม่กินข้าวเที่ยงก็ไม่กินข้าวเย็นไม่กินไม่กินข้าวสักห้าวันเป็นไงเคยไหมเราไม่เคยแต่ลองนึกภาพดูคนอดอาหารเป็นไงผอมใช่ไหมผอมแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงคือร่างกายสมองจะสั่งเลยว่าตอนนี้อาหารไม่มีอาหารไม่มีอย่าขยับตัวเยอะเดี๋ยวพลังงานหมดโอเคไหมเราจะไม่ค่อยมีแรงเออไม่ค่อยอยากขยับตัวมันจะนั่งเฉยๆนะครับมึนๆเบลอๆเห็นไหมส่งผลต่อร่างกายไหมส่งผลนะครับขาดอาหารเนี่ยห้าวันเจ็ดวันเป็นไงโอ้โหแทบจะไม่รอดนะครับต่อมานะครับน้ำล่ะน้ำล่ะ กินให้น้ำให้กินน้ำขวดหนึ่ง หลังจากนั้นห้ามกินน้ำเลยหนึ่งวันผ่านไปโอ้โหแทบอยู่ไม่ได้เสียงนี่แหบเลยแหบขอน้ำขอน้ำนึกออกไหมอ่าเสียงแหบเลยนะครับเนี่ยส่งผลต่อร่างกายเบอร์มึนนะครับมึนเลยนะครับขาดน้ำนะครับต่อมาเมื่อกี้ขาดอาหารเนี่ยห้าวันเจ็ดวันเป็นไงสภาพรอแร่ขาดน้ำหนึ่งวันเนี่ยเป็นไงสภาพยับเยินนะครับขาดอากาศหายใจครับสาม สอง หนึ่งเรามาขาดอากาศหายใจพร้อมกันครับรัดคอเพื่อด้านข้างหน่อยนะครับไม่เอาอันนี้ขอหนึ่งสองสาม ก่อภาพเร็วนะ โอเคไหมโอ้เป็นไงขาดได้แป๊บเดียวเองกั้นหายใจได้ไม่นานใช่ไหมสมองจะสั่งเลยว่าเอ้ยไม่ได้แล้วห้ามขาดอากาศรีบๆหายใจเข้ามาเลยเราไม่สามารถกั้นหายใจจนเสียชีวิตได้บางคนน้อยใจคุณแม่คุณแม่ไม่รักหนูหนูจะฆ่าตัวตายหนูจะกั้นหายใจโชว์นะครับอืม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 พอถึงจุดจุดหนึ่งครับเราแบบมุ่งมั่นมากเราจะกั้นหายใจจนเราเสียชีวิตอืมอืมอืม ตอนจบปุ๊บสมองจะสั่งการครับบอกว่าไม่ได้จะตายแล้วช่วยหายใจหน่อยเราฝืนไม่ได้ครับสมองจะสั่งการว่าให้ต้องหายใจ เข้ามาทันทีนึกออกไหมอ่านะครับเป็นไงเอ่ยนี่ก็คือปัจจัยที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจะส่งผลกระทบไหมส่งแน่ๆครับส่งอย่างไรก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นเองนะครับมาดูข้อสอบเน้นการคิดกันดีกว่า เราคิดกันเก่งอยู่แล้ว อาหารน้ำและอากาศเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์นักเรียนคิดว่าในเวลาไม่กี่นาทีเราอาจจะตายได้หากร่างกายของเราขาดสิ่งใดนะครับเมื่อกี้อันไหนนะครับทนได้ไม่นานครับก็คือขาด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 อากาศนั่นเองครับโจทย์ใช้คำว่าไม่กี่นาที สองสาม นาทีเนี่ยเป็นไงเอ่ยนะครับเราต้องหายใจเข้าละมันไม่ไหวละนะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับเนี่ยแบบเป็นเด็กเพิ่งเกิด แล้วแบบพลิกตัวเองพลิกตัวปุ๊บหน้าคว่ำหน้าคว่ำแล้วคุณแม่ไม่อยู่คุณแม่ไปอยู่ห้องครัวทำอาหารอย่างเงี้ยหน้าคว่ำหน้าไปกดกดหมอนกดหมอนหายใจไม่ออกแต่ว่าเด็กทารกดิ้นไม่ไหวมันพลิกตัวเองแต่เมื่อกี้บังเอิญพลิกได้แต่มันพลิกตัวเองกลับมาไม่ได้ขาดออกซิเจนนะครับขาดอากาศอาจจะเสียชีวิตได้เลยอ่านะครับอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแม่มาเจอทันเวลาว้ายนะครับวิ่งมาอุ้มปุ๊บขาดอากาศไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าสมองเนี่ยอาจจะเป็นไงเอ่ยโอ้โหพิกลพิการไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนี่อันตรายมากอากาศนี่ขาดได้ไม่นานนะครับ ต่อมาครับข้อต่อมาเราควรเลือกรับประทานอาหารอย่างไรจึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดครับอาหารแล้วก็มีกี่หมู่อาหารแล้วก็มีห้าหมู่นั่นเองครับมีห้าหมู่แปลว่าก็ต้องกินทั้งหมดกี่หมู่เลยต้องห้าหมู่เลยครับเน้นคำว่าครบครับจะมาเลือกหมู่หนึ่งอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า no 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 กินให้ครบห้าหมู่ครับตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับว่าแต่อาหารห้าหมู่เนี่ยมีอะไรกันบ้างก็จะมี นะครับยังไม่บอกครับผมจะเก็บเอาไว้ศึกษาต่อนะครับแต่ว่าความรู้ในคาบเรียนนี้ครับเราก็นะครับอ่านการ์ตูนมาแล้วเราก็วิเคราะห์กันแล้วนะครับว่าปัจจัยนะครับที่มีผลนะครับต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ก็น่าจะเป็นอาหารอากาศและก็น้ำขาดเธอไม่ได้สามอย่างนี้โอเคนะครับและใครที่นะครับอยากจะศึกษาล่วงหน้านะครับก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านรอครูแม็กก่อนได้เลยนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สาม เล่มที่หนึ่งของ Aksorn นะครับและพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education